สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTK Channel นะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sausage Man อีกเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูกันว่าบล็อกอิฐอะทุกคนรู้จักบล็อกอิฐไหมบล็อกอิฐที่มีอยู่ในโหมดฝึกซ้อมอะผมจะมาทดสอบดูว่ามันสูงได้กี่บล็อกนะก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและยังมีผู้ติดตามถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่ยังไม่กดติดตามช่องผมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกด subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับโอเคเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Sausage Man ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ OverTopup ร้านที่ให้บริการเติมเกม Sausage Man ราคาถูกใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้น ไม่เกิน 10 นาทีของเข้าแน่นอนครับ ไม่มีโดนแบน เติมถูกเติมไวและที่สำคัญปลอดภัย 100%สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเคและอย่างที่บอกไปเลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูแบบไอ้บล็อกอิฐที่มันอยู่ในโหมดฝึกซ้อมอ่ะผมอยากจะรู้ว่ามันสูงกี่บล็อกนะแต่ว่าก็จะไปดูว่ามันสูงกี่บล็อกนะผมมีเรื่องจะมาบอกนะคือว่าตอนเนี้ยเซิร์ฟจีนผมเข้าไม่ได้เว้ยไม่รู้เพราะอะไรนะมันบอกว่าให้ผมต้องสมัครบัญชีก่อนซึ่งผมสมัครแล้วนะแล้วผมก็เชื่อมอ่ะคือผมหาวิธีแล้วคือมันก็ยังเข้าไม่ได้ไม่รู้มันเพราะอะไรนะคือมันต้องสมัครจริงๆเนี่ยแต่ผมก็สมัครแล้วมันก็ยังเชื่อมไม่ได้อยู่ดีอ่ะซึ่งมันจะส่งผลเสียนะผมเสียไงเหรอเวลามีของใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนไม่ได้นะก็คือแบบว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะแต่ไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องห่วงผมจะหาวิธีเข้าเซิร์ฟจีนให้ได้แล้วก็เวลามีของใหม่ๆเนี่ยผมจะได้มารีวิวหรือบอกแนะนำก่อนล่วงหน้าให้ได้เลยนะและใครรู้วิธีแก้หรือวิธีเข้าเซิร์ฟจีนได้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็จะแบบลองใช้วิธีที่แนะนำกันมาดูนะแต่ผมก็จะหาวิธีเข้าให้ได้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะแต่ตอนนี้เราเข้าไปที่โหมดฝึกซ้อมก่อนนี่แล้วก็เข้าที่โหมดนี้แล้วก็ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งเลยนะนี่ไอข้อมูลตรงนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละคือมันเปลี่ยนแล้วนะคือตอนแรกมันจะมีแค่อย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มอะไรเข้ามาเยอะแยะแล้วนะ นี่โอเคเข้ามาที่หน้าฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราไปที่ อิฐตรงนั้นกันก่อนเลยอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นนะมันอยู่ริมสุดเลยบล็อกนี้เลยนี่เดี๋ยวเราจะเก็บทำการเก็บให้หมดเลยนะเก็บแบบเยอะๆเท่าที่เราจะเก็บได้นะเฮ้ยแต่ก่อนอื่นผมขอเก็บกระเป๋าก่อนก็คงต้องเป็นกระเป๋ายูนิคอร์นนะนี่เก็บมาอ้าวเดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่กระเป๋านี่หว่านะมันเกาะนี่อันนี้กระเป๋านี่มาตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราทำการเก็บรัวๆเลยนะนี่โอ้โห และการเก็บของมันนี่คือไม่ได้เก็บเร็วด้วยนะผมคิดว่าคงจะใช้เวลานานนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บมาทั้งหมด100บล็อกก่อนนะเดี๋ยวเราจะลองก่อนว่า100บล็อกเนี่ยมันจะสูง ได้หรือเปล่านะไม่รู้ว่ามันจะถึงสุดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองใช้ UFO ขับดูก่อนนะว่าความสูงมันจะอยู่ประมาณไหนนะโอเคเดี๋ยวเราลองขับขึ้นไปดูว่ามันจะสูงเท่าไหร่นี่บินขึ้นไปเลย สูงอยู่นะเนี่ยผมว่ากี่บล็อกเนี่ยผมว่า200ถึงไหม น่าจะ200นะประมาณนี้ใช่ไหมผมว่าน่าจะเกิน100บล็อกกันเนี่ยน่าจะเกิน100บล็อกนะโอเคเดี๋ยวเราขับลงไปเดี๋ยวเราทำการต่อจากพื้นล่างสุดเลยนะนี่เดี๋ยวเราจอ ต่อจากตรงนี้เลยนี่โอเคเดี๋ยวเราทำการลง นี่เดี๋ยวเราต่อจากตรงนี้เลย นี่ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆดูว่า100บล็อกเนี่ยมันจะแบบสูงได้ถึงไหนนะผมว่า เผลอๆเนี่ยมีถึง200บล็อกเลยด้วยซ้ำนะนี่ทำการต่อไปมันจะต่อเป็นอย่างนี้นะก็คือมันจะพุ่งข้างหน้าไปเรื่อยๆนะคือแบบถ้าผมต่อตรงเนี่ยมันจะขึ้นยากไงนี่ต้องต่อเป็นขั้นบันไดนะ นี่ต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ผมไม่อยากตกมากเลยผมตกไปเนี่ยคือแบบต้องวิ่งขึ้นใหม่เนี่ยลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเริ่มเป๋แล้ววะไม่เป็นไรเราต่อไปเป๋ไปเลยไม่ต้องต่อตรงหรอกไม่เน้นตรงนะ ไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาตะขอบเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะเวลาผมร่วงเนี่ยผมว่าใช้การ์ดนินจาดีกว่าจะได้ไม่ต้องเก็บตะขอบไปเรื่อยๆนะโอเคนี่ใช้การ์ดนินจา เก็บเฮ้ยไม่ได้ดิถ้าผมใช้การ์ดนินจามันจะใช้ไอเทมพวกนี้ไม่ได้ทิ้งไปต้องเก็บตะขอมาแล้ว เก็บสักประมาณ10อันก็พอเฮ้ย9อันก็พอมันเป็นเลขคี่นะ นี่เก็บมา ผมกลัวตกไงกันตกไว้ก่อนเก็บมา โอเคมีทั้งหมด9อันโอเคกันตกไว้ก่อนนะ ยังสูงอ่ะเดี๋ยวเก็บตะขอขึ้นไปนี่ โอเคแล้วก็ทำการต่อเลยโหอีกตั้ง80กว่าบล็อก ทุกคนผมมีอะไรจะบอกคือหลายคนนะผมว่าน่าจะสงสัยเหมือนกันนะว่าคือโหมดสร้างห้องอ่ะมันเข้ามาแล้วใช่ไหมแต่หลายคนเนี่ยก็ยังจะสร้างห้องไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าต้องใช้บัตรสร้างห้องนะแต่ว่าบัตรสร้างห้องเนี่ยเราจะหาจากไหนอ๋อผมว่าเขาน่าจะเอามาวางขายนะก็แต่ตอนนี้มันยังซื้อไม่ได้นะเท่ากับว่าเหมือนโหมดสร้างห้องอ่ะถูกเพิ่มเข้ามาเฉยๆนะแต่ว่ายังไม่ได้ให้เปิดให้ใช้นะก็เขาอยู่ในช่วงทดสอบไงเขาต้องทดสอบดูก่อนนะก็คือวันที่4นะก็คือคลิปที่ผมอัดอยู่อ่ะคือผมอัดวันที่3นะก็คือน่าจะพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ก็ทำการทดสอบแล้วก็เขาได้ประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะใครเป็นผู้โชคดีมั้งซึ่งในนั้นไม่มีชื่อผมนะกี่คนนะน่าจะ200คนไหมโหไม่น่าถึงนะน่าจะประมาณ50คน ไม่รู้ว่าผมไม่ได้นับอะแต่ผมเห็นรายชื่อทั้งหมดเลยแล้วก็ยินดีกับคนที่เป็นผู้โชคดีในการ ลองทดสอบเซิร์ฟกันด้วยนะครับผมว่าหลังจากการทดสอบเสร็จนั้นอ่ะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะเผลอๆหรือไม่ก็ไม่ถึงอ่ะก็น่าจะเปิดให้บริการใช้เซิร์ฟสร้างห้องแล้วนะก็น่าจะใช่นะมีอีกเรื่องนึงเรื่องแพ็คนะแพ็คใหม่อ่ะผมว่าน่าจะอีกนานนะก็ไม่น่าจะนานมากหรอกผมก็รอเปิดแพ็คอยู่นะก็อยากให้มันเข้ามาเร็วๆนะคือผมก็รอเปิดแพ็คอยู่อะคือเตรียมลูกอมเตรียม candy ไว้เรียบร้อยเลยคือตอนนี้มันยังไม่พอหรอกเดี๋ยวผมค่อยเติมเพิ่มเอานะรอให้มันเข้าก่อนแล้วผมจะเติมเพิ่มนะถ้ามีแพ็คใหม่ๆอะไรเข้ามาเดี๋ยวผมก็จะทำการรีวิวต่อนะก็ spoil ต่อเลยนะว่าแพ็คอะไรจะเข้านะตอนนี้ผมก็พอจะเดาได้แหละว่ามันจะมีแพ็คอะไรเข้าต่อจากไอแพ็ค summer ฤดูร้อนที่ผมรีวิวไปอ่ะมันผมพอจะเดาได้แหละว่าแพ็คต่อไปมันคืออะไรนะเอาเฮ้ยแป๊บนึงผมปาร่วงไปเมื่อกี้เท่ากับว่าเสียเป็น1บล็อกเลยนะ งั้นโหกว่าจะถึงพื้นถึงมันอ่ะ โอเคถึงพอดีเลยเท่ากับว่าถ้าผมต่อตรงนี้สูงสุดก็น่าจะเป็น99บล็อกนะโอเคโหตอนนี้สูงมากเลยเนี่ยดูดิ ยังสูงอ่ะแต่ขอเกี่ยวไม่ถึงแน่เลยแล้วต่อเฉียงมั่งไหมผมว่าต่อมาทางนี้มั่งดีกว่า นี่ไปทางนี้เลย เหลือกี่บล็อก 14 บล็อกนะ นี่ขึ้นไปเรื่อยๆ ความสูงมันถึงยังอะผมไม่รู้ว่ามันถึงยังไอตรง UFO อ่ะ เดี๋ยวไม่ว่าเผื่อมันเลยด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราต่อ 99 บล็อกเนี่ยให้เสร็จก่อนเราลองขับ UFO ดูดิว่ามันเลยขีดจำกัดความสูงของ UFO ยังนะนี่ โอเคเหลือ6บล็อก ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็บล็อกนี้ไปเรียบร้อย 99 บล็อกนะคือตรงนี้ 99 บล็อกเดี๋ยวเราลองขับ UFO ดูก่อนบินไป นี่ปล่อยเลยดีกว่า นี่ลงไปเดี๋ยวเราขับ UFO ดูว่าความสูงมันถึงหรือยังนะ นี่ลงมาขับไป ถึงยัง ถึงยังสูงมาก ถึงยัง เอ้ยท่านผู้ชมมันเกินดูดิตรงนี้ถึงประมาณกี่บล็อกอะเดี๋ยวนี่ประมาณอันนี้นะเนี่ยอันเนี้ยนี่ประมาณบล็อกนี้นะเนี่ยบล็อกที่ผมจิ้มอยู่อะใช่ไหมบล็อกไหนอะ บล็อกนี้นะนี่ ก็ประมาณนี้สูงประมาณบล็อกนี้นะเดี๋ยวเรานับตั้งแต่บล็อกนี้นะ1 2 3 4เอ้ย ผมจอดลงไปนับดีกว่านับอย่างนี้มันเงยแล้วมองไม่เห็นมันมองเห็นไม่ชัดอะโอเคเราโดดลงไปก่อน นี่มันสูงถึงบล็อกนี้นะ บล็อกไหนครับนี่บล็อกนี้บล็อกนี้เนี่ยบล็อกเนี้ยที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยบล็อกนี้เดี๋ยวเราจะนับตั้งแต่บล็อกนี้นะ1 2อ่ะ1ก่อนเหยียบขั้นก่อนขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ก็ตกอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 13 14 15 16 17 18แล้วกันผมนับ18เพราะเมื่อกี้ผมปานู่นไปนะก็ถ้าสูงนี้ก็18บล็อก18ลบ100โอเคก็82บล็อกนะเท่ากับว่าความสูงของไอยานพาหนะเนี่ยอยู่ที่82บล็อกนะก็ไม่รู้นับทำไมนะจริงๆก็ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอกก็นับให้ดูเฉยๆนะว่าคือ82บล็อกนะอย่างเงี้ยก็82บล็อกนะความสูงของ พวก UFO ผมว่าน่าจะแบบของมังกรด้วยไหมของมังกรก็น่าจะเท่ากันนะความสูงก็อยู่ที่เท่ากันนะคือแบบผมว่ามันน่าจะสูงได้เรื่อยๆนะแต่ว่าผมว่า200บล็อกน่าจะถึงนะ200บล็อกอ่ะผมว่าถึงนะ200บล็อกแต่มาลองแค่100บล็อกพอ200บล็อกนะแบบ น่าจะสูงทะลุฟ้าไปเลยมั้งเผลอๆนะก็เฮ้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองกับมังกรก่อนนี่เดี๋ยวเราบินไปหามังกรก่อนดูว่าความสูงมันจะเท่ากันหรือเปล่านะโอเคล่วงลงมาตรงนี้เดี๋ยวเราเกี่ยวตะขอไปเลยกันบินมันรู้สึกจะช้า เกี่ยวไปนี่เฮ้ยทำไมมันเริ่มแหลกๆวะโอเคลื่นแล้วก็ยังกระตุกอยู่นิดหน่อยนะ นี่โอเคเดี๋ยวเราบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆตรงนั้น UFO จอดไม่น่าใช่นะเพราะว่าผมจอดตรงอีกที่หนึ่งโอเคสูงตรงนี้ ที่เดียวกันไหมอ๋อที่เดียวกันนี่ประมาณที่เดียวกันเลยเนี่ยมาเนี่ยตรงขั้นที่ผมหักขึ้นไปพอดีเนี่ยก็82บล็อกนะคือสูงความสูง82บล็อกก็ถือว่าสูงมากนะก็ใช้ได้เลยนะคือผมว่าไอ้บล็อกเนี้ยถ้าเข้าไปอยู่ใน map นะผมว่าน่าจะโกงเอาเรื่องนะก็คือว่าเราต่อให้สูงเนี่ยคือสูงไปเลยสูงไปสุดนะแล้วเราก็ ยิงไอ้บล็อกที่เหลือเนี่ยยิงให้หมดอะให้เราแบบอยู่บล็อกเดียวด้านบนอะคือแบบไม่มีใครสังเกตแล้วแน่นอนนะคือแบบวางบล็อกเดียวด้านบนอะแล้วก็ไล่ยิงข้างจากข้างบนแบบยิงข้างล่างอะผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะก็ถ้าบล็อกนี้เข้านะแต่ผมว่ามันไม่เข้าหรอกมันไม่เข้าอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นบล็อกเอาไว้แบบอยู่ในโหมดนี้นะก็คือเอาไว้แบบก่อสร้างอะไรเล่นๆนะนี่ก็แบบโอ้โหสูงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Sausage Man นะผมก็แนะนำร้านนี้เลยครับ OverTopup เลยนะก็ใครที่สนใจเนี่ยผมบอกเลยว่าร้านนี้นะเติมคุ้มที่สุดเลยนะผมว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับนะก็ใครที่สนใจเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเป็นอะไรนะก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม